สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระกล่องนะครับ วงการพระจะเรียกมีพระกล่อง เป็นพระกล่องของหลวงพ่อเฮ็นนะครับสิริวโสนะครับ วัดดอนทอง เป็นรุ่นสร้างอาคารเรียนวัดดอนทองนะครับ จังหวัดสระบุรี พ.ศ. 2540 นะครับ สวยมากครับกล่องเดิม นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนี่ยฮะ สวยลมดำเต็มๆเลยครับเนี่ยฮะสวยมาก ด้านหลังมีเขียนคำว่า40นะครับ เป็นอุดกริ่งนะครับรูปเหมือนอุดกริ่ง สภาพสวยกล่องเดิม ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อย ท่านใดสนใจก็ นี่ฮะ ติดต่อได้เลยหรือดูในคำอธิบายผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายให้ว่า ติดต่อได้ทางไหนบ้าง ติดต่อทุกทางก็จะเป็นทาง ท่านก็จะมั่นใจว่าได้รับของแน่ นะครับ เงินท่านแท้พระต้องแท้ต้องได้ของนะครับทางร้านเราก็รับเช่า พระหลักยอดนิยมเก่าใหม่ นะครับ ของเก่าเหล้าเก่า เปิดราคามาถ้าราคาตรงกัน ปิดให้วิ่งไปรับของถึงที่ท่านใช้เงินได้เลยนะครับไม่ต้องรับประกันทางเรานะครับ ขอบคุณมากครับ